สกสว แถลงเตรียมความพร้อมงานมหกรรมส่งเสริมการใช้ประโยชน์จากงานวิจัย ทริอัมแฟร์ สองพันยี่สิบสอง ครั้งแรกของประเทศไทยให้เกิดความร่วมมือจากหลายภาคส่วนทั้งภาครัฐ เอกชน และภาคประชาสังคม ระหว่างวันที่ สี่ถึงหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
เนี่ยการจัดงานครั้งนี้เนี่ย เเกิดขึ้นเนื่องจากขณะนี้เรามีพระราชบัญญัติใหม่ที่เกี่ยวข้องกับการวิจัยนวัตกรรม นั่นคือพระราชบัญญัติของการใช้ประโยชน์จากงานวิจัยและนวัตกรรม ประเด็นสำคัญสำคัญคือว่าที่ผ่านมาเมื่อเราทำงานวิจัยเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยการที่จะต่อยอดนำไปสู่ภาคการผลิตไปสู่การใช้นั้นเนี่ยนะครับมันก็มีปัญหาอยู่ทั้งในแง่ของความเป็นเจ้าของผลงานในแง่ของการให้ทุนสนับสนุนงานวิจัยรวมทั้งการปลดล็อกนะครับเรื่องของตัวทรัพย์สินปัญญาการใช้ประโยชน์ต่างๆหลายนะครับอันนี้คือสิ่งที่เนี่ยเราเเพิ่งได้ได้แล้วก็ผ่านกฎหมายฉบับนี้มาเมื่อปลายปีที่ผ่านมาฉะนั้นตอนนี้ก็ถือต้องอยากให้ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องไม่ว่าเป็นนักวิจัยเป็น นักธุรกิจนะครับเป็นชุมชนสังคมต่างๆที่จะต้องสามารถเอาเข้าถึงผลงานวิจัยและนำไปใช้ได้นะครับให้รับทราบนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันเปิดกว้างได้ขนาดไหนนะครับและสิ่งสำคัญคือเมื่อเราสามารถจะเอางานวิจัยไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้แล้วเนี่ยก็จะเกิดกลายเป็นเรียกว่าเป็นเรียกว่าความคิดของเราเองเราเจริญพัฒนาด้วยขาของเราเองนะครับแล้วทำให้เรียกว่าประชาชนอย่างชุมชนเนี่ยสามารถจะเข้าถึงเทคโนโลยีได้นะทุกวันนี้ไทยเนี่ยใช้ความรู้เดิมๆนะฮะจากปู่ย่าตายายตอนนี้เราก็พัฒนาเขาได้ขณะเดียวกันเราอาจจะมีสินค้านะครับนะฮะที่ผลิตขึ้นในประเทศไทยเรานะครับแล้วก็อยากชวนกันให้ช่วยกันใช้ด้วยครับ
ค่ะก็สำหรับงานทั้งสามวันนะคะ ทั้งมีไฮไลท์แรกที่สุดคือวันวันแรกนะคะวันแรกที่มีพิธีเปิดนั้นก็จะมีการมอบรางวัลนะคะเรียกว่ารางงานรางวัลผลงานวิจัยที่สร้างผลกระทบสูงนะคะทั้งด้านเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมในแง่ในแง่บวกนะคะอันนี้ก็จะเป็นการมอบรางวัลโดยท่านรองนายกรัฐมนตรีนะคะในฐานะของตัวแทนท่านรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีนะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็มีเรื่องของโซนเสวนานะคะการเสวนาเนี่ยก็จะเป็นการพูดคุยแลกเปลี่ยนจากประสบการณ์จริงนะคะของหลายๆท่านที่ผลักดันงานไปเกิดการใช้ประโยชน์นะคะแล้วก็ได้พูดคุยถึงประสบการณ์ทำงานให้ประสบความสำเร็จนั้นทำอย่างไรบ้างนะคะทั้งในเรื่องของการใช้ประโยชน์ในเชิงพาณิชย์แล้วก็การใช้ประโยชน์ในแง่ของเป็นเทคโนโลยีที่เหมาะสมสำหรับชุมชนสังคมนะคะแล้วก็อีกอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของโซนนิทรรศการต่างๆซึ่งมีถึงสิบสองโซนนะคะสำหรับผู้ที่อยากจะไปแมทชิ่งนะคะอยากไปดูว่าผลงานวิจัยอะไรที่น่าสนใจแล้วอยากจะเอาไปต่อยอดหรือไปทำงานต่อนะคะหรือว่าท่านที่ต้องการคำปรึกษานะคะในเรื่องของ การเรื่องของระบบสิทธิบัตรเรื่องของการ ต้องการสินเชื่อเพื่อนวัตกรรมนะคะ แล้วก็อยากจะเห็นว่าเทคโนโลยีใหม่ๆมีอะไรอยู่บ้างเนี่ยก็สามารถไปดูในงานวันนี้ได้นะคะ ประกอบกับนักวิจัยหลายท่านอาจจะสนใจเรื่องทุนวิจัยนะคะ ก็สามารถไปฟังไปไปรับชมนิทรรศการในวันนี้ได้นะคะ ที่ขาดเสียไม่ได้ก็คือท่านที่อยากทำความเข้าใจและรู้จักกับพระราชบัญญัติฉบับใหม่ ทริอัพแบก นะคะ อันนี้ก็เป็นหัวใจสำคัญของการจัดงานในครั้งนี้นะคะ